สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับหัวปลีชุบแป้งทอดเทมปุระ ทำแป้งเองด้วยนะคะ แป้งทอดกรอบเทมปุระแบบกรอบๆเลย สูตรบ้านๆทำง่ายๆ และนำหัวปลีมาทำของทอดอร่อยมากค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันเลยนะคะ เราก็มาเตรียมในส่วนของหัวปลีกันก่อนนะคะ เจ๊ปานก็หั่นหัวปลีแบ่งครึ่งเลย ได้แบบนี้แล้ว เราก็หั่นอีกครึ่งนึงนะคะ เราก็หั่นอีกครึ่งนึงค่ะ ก่อนหั่นก็เอาไปล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวสีของยางจะดำนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปลวกก่อนให้เขาสุกก่อนนะคะ เราจะนำหัวปลีมาแช่ในน้ำร้อนนะคะ เป็นการลวกให้เขาสุกแล้วก็นิ่ม ลวกทิ้งไว้ประมาณสักห้านาทีนะคะ ครบห้านาทีแล้วก็เอาขึ้นให้สะเด็ดน้ำเลยนะคะ เราจะเตรียมแป้งเทมปุระสำหรับชุบทอดนะคะ เจ๊ปานใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ ตามด้วยไข่แดงอย่างเดียวค่ะ ไม่เอาไข่ขาวนะคะ แล้วก็น้ำเย็น น้ำเย็นจัด น้ำเย็นที่อยู่ในตู้เย็นนะคะ ใส่ลงไปเลย คลุกเคล้าให้ทั้งหมดนะคะ ละลายเข้ากันเป็นน้ำแป้งเทมปุระที่ทำเอง ถ้ามันยังข้นไปเราก็เติมน้ำเพิ่มได้ คลุกเคล้าให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เท่านี้ก็ได้แป้งเทมปุระสำหรับนำมาชุบของทอดแล้วนะคะ แป้งเทมปุระสูตรบ้านๆทำเองง่ายๆค่ะ กรอบอร่อยแน่นอน นำหัวปลีที่ได้นะคะ ใส่ลงไปเลย พร้อมชุบทอดแล้ว ตั้งกระทะใส่น้ำมัน น้ำมันจะร้อนหรือไม่ร้อนลองเช็คดูค่ะ อ่า หยดแป้งลงไปเลย ขึ้นฟูแบบนี้ใช้ได้แล้วนะคะ เราก็เอาหัวปลีทอดเลยค่ะ ชุบแป้งให้ทั่วแล้วก็ทอดลงไป กลับด้านไปมานะคะ โอ้โห น่ากินมากๆ หัวปลีร้อนสุกทั่วแล้ว เอาขึ้นได้เลยค่ะ เจ๊ปานบอกเลยค่ะว่า ใครได้ชิมนี่ติดใจเลยนะคะ ของบ้านเราหาง่ายหัวปลี อร่อยสุดๆ ทอดไปเรื่อยๆจนกว่าหัวปลีจะหมดค่ะ ชุบแป้งทอดเยอะๆเลยค่ะ จะได้กรอบอร่อย สุกแล้วก็เอาขึ้นเลย โอ้โห กรอบหน้าตาดี เป็นของทอดที่น่ากินมากเลยอะ เนื้อแน่นๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ หัวปลีชุบแป้งทอดเทมปุระ กรอบๆน่ากินมากๆ ทานกับน้ำจิ้มไก่ หรือจะเป็นน้ำซอสมายองเนส ซอสมะเขือเทศ ซอสพริก หรือว่าจะเป็นน้ำจิ้มอื่นๆก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ น่าทานมากๆเลย หน้าตาดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ จะให้ดูว่าแป้งเขากรอบมากๆ แป้งกรอบมาก เพราะว่าเราทำเองง่ายๆนะคะ อื้อหือ กรอบจริงค่ะ นี่หัวปลีหัวเดียวนะคะ <laughs> เยอะมากเลย เจ๊ปานก็เอามาจิ้มกับน้ำจิ้ม โอ้โห รับรองความอร่อย น่าทานมากๆเลยค่ะ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อื้อหือ อร่อยมาก เหมือนเนื้อเห็ดหรือเนื้อไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผสมกัน อร่อยมากๆเลย ข้างในก็จะเป็นเนื้อหัวปลี ข้างนอก ข้างนอกกรอบ ข้างในนุ่มนะคะ เจ๊ปานขอตัวไปทานหัวปลีชุบแป้งทอดเทมปุระก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปาน สำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ